สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่เตลิสินผู้แล้วคัมแบ็กทีมชาติไทยยุคแอนโทนีฮัดสันหรือไม่ เจ้ามุ้ยเตลิสินแดงดานะครับดาวยิงจอมเก๋าจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดใจห่างแอนโทนีฮัดสันเรียกตัวคัมแบ็กทีมชาติไทย แอนโทนีฮัดสันนะครับ เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยแทนมาซาอิชิอิ โดยเฮดโค้ชชาวอังกฤษระบุว่าไม่ปิดโอกาสผู้เล่นซีเนียร์ที่มีประสบการณ์สูงเข้าสู่ทีม เตลิสินไม่ได้อยู่ในทีมชาติไทยตั้งแต่จบฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบสองนัดสุดท้ายที่เปิดบ้านชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดธีรศิลป์แดงดาเปิดใจพร้อมคัมแบ็กทีมชาติไทยหากโค้ชต้องการไม่มีความคิดที่จะปฏิเสธอยู่แล้ว ถ้าเป็นทีมชาติไทยก็ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็เคารพการตัดสินใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่ก็ตามถ้ามีโอกาส ถ้าเห็นว่าตนยังมีประโยชน์กับทีมชาติ ก็ไม่มีความคิดปฏิเสธ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในข่ายหรือไม่มีชื่อตนก็ไม่ได้มีปัญหา ก็ยังสนุกกับฟุตบอล และยังต้องฝึกซ้อมต่อ ก็พยายามโฟกัสกับปัจจุบัน กับฟุตบอลในแต่ละวัน สำหรับแอนโทนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมนำทัพทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนพบกับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่ง ต่อด้วยบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกา ทีมอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามของโลก ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีแมตช์เดย์ที่ห้า ณ โคลัมโบเรสคอร์ตสเตเดียมที่กรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นาฬิกา เฮ้ยกะสิมาวนแต่รูปเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้ไปใส่มาใส่กับเขาจักเทื่อดอก บัดแนวนี่โอ้ย พวกเขาสิสร้างทีมก็บ่ให้เขาสร้างโอ้ยจักเอียงกูละเมื่อย สุดทึ่งโผสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยยุคแอนโทนีฮัดสันแผนพาไทยไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ มันสิได้ไปอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยอ้าวไปเมืองแหน่มันเป็นยังไงอันนี้อ้าวสิบเอ็ดขุนพลตัวจริงหมดพะนะ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศปลดมาซาอิชิหัวหน้าผู้สอนชาวญี่ปุ่น ออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ชนิดสายฟ้าแลบ พร้อมประกาศแต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันกุนซือชาวอังกฤษ นั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ โดยหนึ่งในแนวทางของอันโทนี ฮัดสันที่จะพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์คือการเดินหน้าดึงตัวนักเตะลูกครึ่งไทยในลีกดังของยุโรปเข้ามาเสริมแกร่งทีมชาติไทย เปิดโผสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยยุคอันโทนี ฮัดสัน แผนพาไทยไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชุดนี้ชิงตั๋วไปบอลโลกแฟนช้างศึกคิดเห็นกันยังไง ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอก แบ็คขวานิโคลัสมิโกสันจาก เอส วี เอส บิลเบิร์กลีกเยอรมัน เซนเตอร์แบ็กโจนาธานเข็มดีจากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี จับคู่กับเซนเตอร์แบ็กเอเลียสดอลล็อกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แบ็กซ้ายเป็นเอริกคาวจาก เอ เอฟ จี ลีกเดนมาร์ก กองกลางขวาไปซ้าย ตัวคุมเกมแดนกลางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากราชบุรี เอฟ ซี ปีกขวาเอรวันเกนแย่จากลอง เอฟ ซี ลีกฝรั่งเศส ตัวรุกสุพนัทเหมือนตาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตัวรุกเบนจามินเดวิดจากอุทัยธานีและชนาธิปสงกระสินจากบีจีปทุม ปีซ้ายซิวาแม็กซ์แซดไทเลอร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีก ก็น่าจุดซึ่งซับเบลจากกริมสบี้ทาวน์ลีกทูอังกฤษนะฮะ ทั้งหมดที่กล่าววันนี้ยังไม่เคยเล่นด้วยกันเลยแม้แต่วินาทีเดียว ด่วนความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามมองต่างหลังเห็นอิชิโดนปลดแอนโทนีฮัดสันนั่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศปลดมาซาดะอิชิอิกลางอากาศหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ แม้ กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงหลังพาทัพช้างศึกบุกถล่มไชนีสไทเปไป หกหนึ่ง อยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบสุดท้ายในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย พร้อมแต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันโค้ชชาวอังกฤษขึ้นมานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามเห็นต่าง หลังเห็นอิชิโดนปลดโดยแอนโทนีฮัดสันนั่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ ความรู้สึกหรือคอมเมนต์มีดังนี้ คอมเมนต์ที่หนึ่งผมคิดว่าไทยกำลังมีแผนการใหญ่นะการเปลี่ยนโค้ชตอนนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า มึงสิมายิ่งใหญ่กว่าอีหยังกูยังไม่เห็นมึงยิ่งใหญ่กว่าเลยขนาดกูเป็นคนไทยโอ้ปอบมึงเลย คอมเมนต์ต่อไปแอนโทนีฮัดสันเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ในยุโรปนะหากไทยผสมผสานนักเตะลูกครึ่งจากยุโรปเข้าไปพวกเขาจะยิ่งแข็งแกร่งกว่าที่เคย คอมเมนต์ต่อมาผมรู้สึกเสียดายอิชิอิเขาทำงานดีๆแต่บางทีไทยก็ต้องการเปลี่ยนสไตล์การเล่นให้เป็นแบบยุโรปมากขึ้น โอ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากูละปวดหัวจังหน่อยกับญี่ปุ่นจังหน่อยกับอังกฤษเดี๋ยวมืออื่นก็เป็นอินเดียอันเป็นอันเขมรอีกว่าจังไหนล่ะพี่น้องโอ้ยมั่วไปเบิดละ คอมเมนต์ต่อไป ทีมชาติไทยกำลังเดินมาถูกทางพวกเขาไม่ได้พึ่งแต่นักเตะในประเทศแต่ใช้ศักยภาพจากต่างประเทศอย่างเต็มที่ คอมเมนต์ต่อไปผมคิดว่าภายใต้การคุมทีมของฮอดสันไทยจะน่ากลัวยิ่งกว่าอินโดนีเซียในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คอมเมนต์ต่อไปการเปลี่ยนแปลงโค้ชในครั้งนี้แสดงเห็นว่าไทย ไม่ต้องการหยุดอยู่กับที่แต่ต้องการก้าวสู่ระดับเอเชียที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อไปผมเคารพอิชิอินะแต่ฮัดสันก็มีแนวคิดที่ทันสมัยกว่าและเหมาะกับนักเตะยุคใหม่ที่มีเชื้อสายยุโรปมากกว่า คอมเมนต์ต่อไปชาวไทยจริงจังกับฟุตบอลมากพวกเขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงหากจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ต่อไปผมคิดว่าเวียดนามควรศึกษาแนวทางของไทยในการหานักเตะลูกครึ่งจากต่างประเทศนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยมีวิสัยทัศน์ไกลกว่าพวกเขามองเป้าหมายถึงเอเชียครับไม่ใช่แค่ในอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปฮัสสันเคยคุมทีมชาติสหรัฐอเมริกาด้วยนะซึ่งประสบการณ์นั้นมีค่ามากสำหรับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อไปผมรู้สึกว่าไทยนำหน้าเวียดนามไปอย่างน้อยห้าปีในแผนพัฒนาทีม คอมเมนต์ต่อมาถ้าฮัสสันมีเวลามากพอผมเชื่อว่าเขาจะสร้างทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์ต่อไป คนไทยอาจจะยอมเสียอิชิอิเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าซึ่งผมชื่นชมมาก และคอมเมนต์สุดท้ายจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ข่าวร้ายของไทยเลยแต่เป็นสัญญาณเตือนสำหรับทุกทีมในอาเซียนต่างหาก นี่คือคอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนามนะครับเขาก็ยังคงมองว่า ทีมชาติไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มันสิดีขึ้นจังไดกันยังบ่ได้หัวยังบ่ได้เห็นดอกพี่น้องเอ่ย รอมึงครับรอมึงตอนนี้นะฮะเจแปนวีไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับก็ผสมประสานกันนะครับตอนนี้กำลังเรียกนักเตะจากยุโรปเข้ามาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะฮะรอติดตาม